คลิปนี้มาเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่นะครับ อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆจะต้องเข้าใจก่อนนะครับ นั่นก็คือรูปแบบของเกมครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจระบบของเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ รูปแบบของเกมหรือว่าแนวทางของเกมนี้จะเป็นแนว เอ เอฟ เค นะครับผม แนว เอ เอฟ เค คืออะไร แนว เอ เอฟ เค ก็คือแนวที่เราไม่ค่อยได้ใช้คำสั่งอะไรมากเกี่ยวกับเกมนะครับผม โดยการที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าจอตลอดเวลา ก็สามารถทำให้เกมนี้ดำเนินต่อไปได้นะครับ โดยที่เราแค่กดคำสั่งบางคำสั่งนะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมต้องการจะออกกำลังกายนะครับ ผมก็เลือกออกกำลังกายแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ไปทำธุระอย่างอื่นนะครับ เกมมันก็จะดำเนินต่อไปได้ โดยที่ผมไม่ต้องบังคับเลยแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค มาเริ่มจาก สาม อย่างด้านบนตรงนี้กันก่อนครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรลึกเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นการแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่รวมไปถึงแนะนำระบบเกมนะครับผม สาม อย่างนี้นะครับ ก็จะมีรูปกล้าม hand strength นะครับ แล้วก็จะมีรูปหมัดนะครับ มันคืออะไรครับผม อันนี้ก็คือ สาม อย่างที่เราจะต้องฟาร์มนั่นเองนะครับ ฟาร์มเพื่ออะไรครับทุกคน ฟาร์มเพื่อที่เราจะได้เอาแต้มนั้นมางัดข้อตรงนี้นะครับ เมื่อเรางัดข้อชนะแล้วนะครับผม เราก็จะได้ถ้วยตรงนี้มา เมื่อเราได้ถ้วยแล้ว เราก็จะนำถ้วยไปสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับผม สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวแต่ละตู้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ รวมไปถึงความสามารถที่ได้จากสัตว์เลี้ยงก็ต่างกันด้วยเช่นกันนะครับผม ยิ่งสัตว์โหดมีความสามารถสูงมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราฟาร์มตรงนี้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการดูนะครับ ผมจะให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับผม อันนี้เขาจะเขียนบอกไว้เลยนะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับผม สี่ เค ก็คือ สี่พัน นะครับ เป็น สี่พัน ที่เขาแนะนำในการสู้กับคุณครูนั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็สามารถดูได้นะครับ แต่ละคนเนี่ยเขาต้องการแต้มเท่าไหร่ แต้มที่เขาแนะนำมานะครับ เพื่อที่เราจะได้ฟาร์มแต้มตรงนี้ แล้วก็มางัดข้อตรงนี้นะครับ พอเรางัดข้อชนะหมดแล้วนะครับ มีถ้วยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ Escape School เนี่ยทุกคนครับ เราชนะแชมเปี้ยนแล้ว มีถ้วยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ เราก็สามารถไปด่านถัดไปได้ เป็นด่านจิมแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูด้านซ้ายมือของเราตรงนี้กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นการชวนเพื่อนของเราเข้ามาเล่นในแมปนี้นะครับ ร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับ ผมหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็น game pass นะครับ แล้วก็พวกไข่รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงนะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ game pass นะครับทุกคน แล้วก็จะมีน้ำยาด้วยนะครับ Crystal Shop เว็บเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการแมป Pet Simulator X ทั้ง gem ไข่สัญยักษ์และ game pass นอกจากนี้ยังมี toy code ของแต่งตัวสุดฮิตอีกด้วย ส่งเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอน ลิงก์เว็บและเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับทุกคน สัตว์เลี้ยงนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมากๆนะครับผมถ้าเราไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะฟาร์มยากนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยสัตว์เลี้ยงตรงนี้ นี่ก็คือคูณ เจ็ดพัน นะครับ ตัวถัดมาที่ผมใส่อยู่คูณ หกร้อยหกสิบ โอ้โห ต่างกันเป็นเท่าหนึ่งเลยนะครับ เรายิ่งใส่ตัวที่ช่วยในการคูณได้สูงๆนะครับ เราก็จะยิ่งฟาร์มตรงนี้ได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม มันก็จะช่วยให้เรานั้นไปสู้ไปงัดข้อได้ชนะเร็วขึ้น แล้วก็ได้ถ้วยที่เยอะขึ้น เพราะว่าเราชนะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ถัดมาเป็นเรื่องของการ rebirth นะครับ rebirth ก็สำคัญเช่นกันนะครับ rebirth ตรงนี้จะช่วยให้เรานั้นฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับผม ผมสามารถ rebirth ได้แล้วนะครับ ครั้งถัดไปที่ผม rebirth ก็คือ สามสิบสอง ล้าน ตอนนี้เนี่ยผมมีถ้วยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับผม แต่ผมยังไม่รีนะทุกคนครับ ตรงนี้ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สาม หก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ rebirth นะครับผม เพื่อนๆจะฟาร์มถ้วยให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยกด rebirth ทีเดียวก็ได้นะครับ ถัดมาเป็น tail ตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ออกจากตัวนะครับผม เป็นเหมือนกับหางนะครับ เราก็ใช้ถ้วยนี่แหละในการแลกนะครับทุกคน วี ไอ พี มีอะไรบ้างนะครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับ ลดจาก หกร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเติมแล้วยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับผม แต่หลักๆแล้วเท่าที่อ่านดูก็คือดีนะครับทุกคน ได้บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนะนะครับผม ได้ถ้วยเนี่ยทุกวันนะครับ พร้อมกับคูณ สาม training นะครับ แล้วก็ custom chat tag นะครับผม โอเค ถัดมาเป็นเรื่องของ trade ครับ trade เราสามารถให้สัตว์เลี้ยงกับเพื่อนของเราได้นะครับ แบบนี้ก็มีการซื้อขายกันเกิดขึ้น คล้ายๆกับ Pet Simulator X เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองหากลุ่มดูใน Facebook นะ ถัดมาเป็นลีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพูดในคลิปแยกถัดไปนะครับ มาดูด้านขวาของเราตรงนี้กันบ้างนะครับ ข้อดีหลักๆเลยของแมปนี้ก็คือเราสามารถ auto ได้นะครับผม โดยที่ไม่ต้องเติม Robux นะครับทุกคน สมมุติผมจะฟาร์มนะครับ สักอย่างหนึ่งสามอย่างนี้ ผมจะฟาร์มเป็นนี่ก็แล้วกันนะครับ ผมยกน้ำหนักทุกคน นี่ เห็นไหม ผมก็ปล่อยเลย ปล่อยเกมเล่นเองนะครับ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ ค่อยกลับมาดูแบบนี้ ชิวๆเลยทุกคนเห็นไหม แต้มเราก็ขึ้นรัวๆไปนะครับ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนก็ได้นะครับผม นี่ เปลี่ยนเป็น handstand ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นต่อยกระสอบทรายก็ได้เหมือนกันนะครับ คือดีมากอะแบบนี้เราสามารถ auto farm ได้โดยที่ไม่ต้องเติมนะครับผม ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับผม auto fight ก็เช่นกันนะครับทุกคน งัดข้อแบบ auto จบแล้ว อันนี้คือเราสามารถไปทำธุระอย่างอื่นได้เลยนะครับ เพราะว่าเรากด auto ไปแล้วเห็นไหม พอชนะปุ๊บเขาก็จะงัดต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ รวมไปถึงแพ้เขาก็จะงัดต่อเนื่องเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูก่อนนะครับผมว่าแพ้หรือชนะนะครับ โอเค ถัดมาครับทุกคนเรามาดูรับรางวัลกันบ้างนะครับผม claim gift มีอะไรบ้างนะครับ นี่ของรางวัล on ตามนาทีตามชั่วโมงที่เขาบอกเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้นะครับ ได้ tiger ระดับ epic นะครับผม เป็นสัตว์ที่โลกหนึ่ง โอเครับมารับมา รับมา แล้วทำไม tiger ไม่หาย แหม คลิกไม่โดนเมื่อสักครู่นี้ เรารับรางวัลตรงนี้ไปแล้วนะครับ Gift Reward ทีนี้มารับรางวัลรายวันกันบ้างนะครับทุกคน ผมเพิ่งเล่นได้วันที่สามเองนะครับ แล้ววันนี้ก็เพิ่งได้ลองดูระบบแบบจริงจังนะครับผม ถ้าผมพูดตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แบบนี้มีให้ redeem ด้วยนะครับ แต่ทุกคนจะต้องไปยืนยันก่อนนะครับผมไป Verify ก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ Verify เพราะฉะนั้นผมจะไม่สามารถ redeem ใส่โค้ดใน map นี้ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซีซั่นตรงนี้นะครับ ก็สามารถรับรางวัลได้นะครับผมสะสม เอ็กซ์ พี ตรงนี้เพื่อรับรางวัลนะครับทุกคน แต่ว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีพรีเมียมนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เราไม่สามารถรับได้นะครับ เราจะต้องซื้อพรีเมียมในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผม แต่ด้านบนเราสามารถรับได้เลยนะครับผมสะสม เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ปลดล็อกรับไปตอนนี้ผมอยู่ที่ เก้า แล้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็น สิบ โอเค มีประมาณนี้ระบบเกมแบบคร่าวๆครับ นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์ให้เราเล่นอีกด้วยนะครับผม อีเวนต์เนี่ยดีมากนะครับทุกคน เราสามารถเล่นอีเวนต์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม แค่ทำตามภารกิจที่เขาบอกนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ไปสู้กับ Space Gym นะครับ สาม ครั้ง แล้วก็เป็น Boss Beat นะครับผม หนึ่ง ครั้งนะครับ เราก็จะได้ไข่ตรงนี้มานะครับผมเราก็เปิดไข่ได้รัวๆเลยนะครับ ตัวอีเวนต์ดีมากนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโอกาสในการออกนะครับ เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าขี้เกียจทำ quest เราก็สามารถใช้ Robux ซื้อได้นะครับทุกคน หนึ่งหมื่น Robux ได้ สองร้อยห้าสิบ ฟอง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้ สิบสอง ฟองนะครับทุกคน รูปแบบการเล่นก็มีประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งลืมพูดไปเลยขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ พอดีผมเพิ่งรับไปนะครับ ได้หมุนฟรีนะครับทุกคนตามเวลาที่เขาระบุไว้ตรงนี้เลยนะครับ พอดีผมเพิ่งหมุนไปนั่นเองนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้เจ้าตัวนี้ด้วย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไร แล้วก็ความสามารถเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับผม โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีที่เราสุ่มได้สัตว์เลี้ยงเยอะๆนะครับผม ตัวที่มันซ้ำกันเนี่ย เราก็สามารถนำมารวมเป็น golden ตรงนี้ได้นะครับทุกคน ที่ยิมนะทุกคน ด่านที่สองนะครับผม ด่านแรกเนี่ยจะไม่มีนะครับทุกคน หรือว่าเราจะรวมเป็นตัวใหญ่ก็ได้นะครับผม แบบนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันนะครับทุกคน นี่กดแบบนี้แล้วกด craft ไปนะครับ แต่ของผมเนี่ย craft ไม่ได้ เขาต้องการ สาม ตัว เห็นไหมตรงนี้ สามทับสาม นะครับ เมื่อเรา craft ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถ craft ได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่ามันจะขึ้นเต็มนะครับ เขาก็เขียนบอกไว้ว่า max ไม่สามารถ craft ได้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ golden ที่ผมรวมมานะครับ เดี๋ยวผมจะรวมเป็น golden ให้ดูนะครับผมอีกหนึ่งตัวเราก็กดใส่ไปนะครับทุกคน ถ้าเราใช้ ห้า ตัวนะครับที่เหมือนกันโอกาสในการติดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หนึ่งตัวเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค กดค้าไปติดไหม success โอเค ติดแล้วนะครับ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่เป็นทองคำมาแบบนี้ เห็นไหม เมื่อกี้ใส่ monkey ไปพลังมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับถัดจากการทำ golden เราก็สามารถทำเป็น Dark Matter ได้นะครับ แต่ว่าในแบบนี้เขาจะเรียกกันว่า Void นั่นเองนะครับผมใช้ระยะเวลาในการทำอยู่ที่ ห้า ชั่วโมงนะครับ ต่อ หนึ่ง ตัว เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะทุกคน นี่ โอเค ทีนี้เราก็รอ ห้า ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมารับนะครับ ทีนี้ผมขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ เรื่องของการต่อสู้หรือว่างัดข้อเนี่ยทุกคนครับ เพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ พลังที่เขาแนะนำเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ ที ใช่ไหมครับผม เราไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มให้มาถึง สองจุดสี่ ที นะทุกคนครับ เราสามารถมาสู้ได้เลยนะครับ เพื่อดูพลังที่แท้จริงนะครับ ของเจ้าบอสนะครับ อันนี้ก็คือเขาแนะนำเรามาประมาณนี้ สองจุดสี่ ที แล้วเวลาไปฟาร์มเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องฟาร์มทั้งหมดให้มันได้ สองจุดสี่ ที นะครับผม อย่างละ สองจุดสี่ ที เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ เราฟาร์มอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ให้มันได้ สองจุดสี่ ที หรือว่าจะฟาร์มกระจายกัน แต่ให้มารวมกันแล้วได้มากกว่า สองจุดสี่ ที นะครับ อันนี้ก็เป็นพลังที่เขาแนะนำ แต่ความจริงก็แบบที่ผมบอกนะครับ เราสามารถงัดข้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ อันนี้ผมกดต่อสู้ให้ดูนะครับ งัดข้อ อันนี้ก็จะเป็นพลังของบอสเห็นไหม สามร้อยแปดจุดสี่ billion นะครับผม แต่พลังที่เขาแนะนำเนี่ย สองจุดสี่ ก็คือถ้าเรา สองจุดสี่ ที เราก็จะมาสู้ได้แบบง่ายๆนะครับผมไม่ต้องยื้อกันไปยื้อกันมาแบบนี้ แต่ว่าของผมเนี่ยพลังมากกว่าเขานิดเดียวเองไง มันก็เลยยื้อกันไปยื้อกันมานานนะครับ